ดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ อยากให้ทุกคนได้ชมรั้วนะคะ รั้วตรงนี้คือเป็นรั้วของปราสาทตาพรหมนะคะ นี่คือรั้วของปราสาทตาพรหมนะคะ จากการลงสำรวจนี่คือรั้วปราสาทตาพรหม ทำให้เราได้เห็นถึงการสร้างปราสาทตาพรหมของ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะ โปรดกระหม่อมจาก สมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะ ซึ่งท่านสร้างวัดนี้ขึ้นมานะคะ ให้เป็นสถาปัตยกรรมแบบพุทธศาสนาแบบมหายาน ในอารยธรรมของโบราณนะคะ ในอารยธรรมของโบราณ 4 ถึง 600 ปีที่แล้วนะคะ 400 ถึง 600 ปีที่แล้วนะคะ ด้านหน้าของปราสาทตาพรหมนะคะ จะสลักด้วยหน้าพระพักตร์ของพระอวโลกิเตศวรนะคะ ซึ่งปราสาทตาพรหมนี้ตามประวัติศาสตร์ได้กล่าวว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เนี่ยนะคะ ได้สร้างขึ้นด้วยพระราชศรัทธา ต้องการพระราชประสงค์จะอุทิศผลบุญนี้ สนองพระเดชพระคุณนะคะ แด่พระราชมารดา พูดง่ายๆก็คือสร้าง วัดปราสาทตาพรหม นะ พุทธสถานเนี่ยเพื่ออนุเคราะห์บุญนี้ให้กับมารดาของตนเองนะคะ เป็นการทดแทนดังนั้น ปราสาทตาพรหมจึงถือว่าเป็นปราสาทแห่งการแทนคุณ เป็นปราสาทแห่งความกตัญญูกตเวที เป็นปราสาทแห่งความ การุณานะคะ ที่ลูกมีต่อ พระราชมารดา ต้องการที่จะทดแทนบุญคุณของพระราชมารดาที่ได้เลี้ยงดู นะคะ มาจนเติบโตจนได้กลายมาเป็นพระมหากษัตริย์ ท่านก็เลยได้สร้างนะคะ อารามแห่งนี้นะคะ หรือเรียกว่าปราสาทหินแห่งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชมารดาของพระองค์ นี่คือปราสาทตาพรหม ที่พระพักตร์ของปราสาทตาพรหมนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าของพระอวโลกิเตศวรสี่ทิศนะคะ เป็นความงดงามมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีการตรวจบัตรนะคะ จะมีการตรวจบัตรนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้แสดงบัตรทุกครั้งในการเข้านะคะ